พระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทย ความสง่างามจึงนำไปสู่การออกแบบชุดเทพธิดาอยุธยา ในวันทำพิธีสักการะพระแม่ธรณีดูมีมนต์ขลังและศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ เหมือนกับว่าพระแม่ธรณีกำลังให้พรกับแอนโทเนียให้มีพลังนำสิ่งสวยงามสู่สายตาของคนทั่วโลกนะคะ โอ้ยแม่เจ้าเว้ย แอนโทเนียไล่มนต์ขลังสะกดสายตาคนทั่วโลกเลย ในชุดของเทพธิดาอาณาจักรอยุธยาพระแม่ธรณีบีบมวยผม สายตาของทุกคู่จดจ้องและมองดูการไล่รำที่งดงาม และก็สวยงามของชุด ทรงพลังและก็ความขลังมาก งานนี้ไม่พูดถึงคนออกแบบไม่ได้เลยนะคะ คุณกมลรสทูลพิรมถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ ห้องเสื้อทรงเสน่ห์ผ้าลายอย่างทำออกมาได้สมศักดิ์ศรีมากเลยค่ะ สวยงาม แล้วก็ละเอียด เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทำให้คนทั่วโลกรู้ว่าสไตลิสต์ของคนไทยเนี่ยมีฝีมือค่ะ แล้วก็มีฝีมือที่สุดในโลกเลยค่ะ แอนโทเนียทำได้สมศักดิ์ศรีมากเลยค่ะ และทำให้คนทั่วโลกรู้ว่าคนไทยก็มีความสง่างามไม่แพ้กับคนอื่น